สวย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 ขนาดเลยทุกคนนี่อีกประมาณสี่ดอก ตรงนู้นอีกสองดอกค่ะ เจนเดินผ่านมาเมื่อกี้ ฮัลโหล ฮัลโหล Go up, climb up there. สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ เดินทางตามหาเห็ดโมเรลทั้งวันวันนี้ ป่าสุดท้ายแล้ว ตรงนี้ที่ที่หยุดว่าจะกลับแล้ว ก็คือถ้าป่านี้ไม่มีก็คือจะกลับแล้วนะ ไม่หาแล้วปีนี้โมเรล สุดท้ายก็เจอสองดอก ตั้งสองดอก สองดอกแรกของปีนี้ป๊าดเขาบอกว่ามันจะเกิดอยู่ตาม apple tree เอ่อต้นแอปเปิลเราก็หาต้นแอปเปิลไม่มีสักดอก จนมาเจอสองดอกนี้ โอ้ยลองดูค่ะลองดูค่ะ กลัวจะเจอเขาแหมปาดโถปาดโถโอ้ย นี่ เห็ดโมเรล เห็ดที่เขาบอกว่า แพง แพงมาก เดี๋ยวเจนขึ้นให้ดูว่ามัน มันแพงขนาดไหน เก็บตามหาเขาทั้งวัน ได้สองดอกนี่ โอ้ยพูดนะจิรอดบ่โอเค เจนเห็นอยู่ตรงนู้นอีกดอกหนึ่ง สีเขามันก็เหมือนใบไม้มองยากมากๆ เดี๋ยวเจนไปกัน ดอกใหญ่มากดอกนี้ โอ้ย จะแมนหายากเนาะเห็ด เจนก็เก็บ ดอกนี้ใหญ่ โอเค ไปกันต่อค่ะ เจนขอให้ได้สักห้าดอกวันนี้ อีกสองดอกตรงนี้ สองดอกตรงนี้ค่ะ ดอกนี้ลูกมันมั้งเนี่ย โอเค เก็บลูกจ้ะ เหมือนมันจะแห้งๆเนาะ ลูกมันก็เอาโลด บ่มีไผมา นี่จ้ะ สองดอกเมื่อกี้เจนทิ้งไว้ตรงนู้น หนึ่งสองสามสี่แล้ว ห้าหกแล้ว หกดอกแล้วจ้ะ ไปกันต่อเลย ขอให้หมาน มันแบบ มองยากเนาะ เมื่อกี้เดินข้ามมาก็ไม่เห็นดอกนี้เด้ มันน่ะ มันกลืนไปกับป่าแล้วก็กับใบไม้อะไรอย่างนี้ อีกหนึ่งดอก ดอกนี้สวย โอ้ มันแห้งเอิดเติดหมดแล้ว ดูสิ อะไรวะเนี่ย หรือมันเพิ่งขึ้น หรือยังไง โอ้เดี๋ยวก่อนเด้อ คือเดินไปเดินมา มันมองไม่เห็น จากที่เจน ขับรถหานี่ สงสัยแบบนี้ทำไมมันถึงมองไม่เห็น ดอกเล็กๆก็เอาโลดขับรถมาไกลเด้ เอาก่อน นี่ นี่ ดอกนี้ ดอกนี้เจนเกือบเหยียบ เกือบเหยียบแล้ว เดินวนไปวนมา เกือบจะเหยียบมันแล้ว นี่ โอเค ตามหาทั้งวัน คือทั้งวันมาเจอตอนสี่โมงเย็น นี่คือลักษณะป่าที่เจนเจอ เป็นแบบ ต้นแอปเปิลเก่าๆ แบบมันเกือบจะตายแล้ว นี่ต้นนี้ แล้วก็ข้างล่างนี่หนามเต็มไปหมด เจนก็มุดอยู่กับหนาม โอ้ยใหญ่ๆไปค่ะ ไปค่ะ นี่ เจออีกกลุ่มหนึ่ง เมื่อกี้เจนตอนที่เจนเดินมา เจนก็เดินข้ามอันนี้ไปเด้ เจนก็มองไม่เห็น เมื่อกี้ เกือบเหยียบมันแล้วนี่ นี่อีกประมาณสี่ดอก มุดไปลึกขนาดไหนก็มุดไปทุกคน นี่เลย ดอกนี้สวย เฮ้ย โอ้ ตรงนู้นอีกสองดอก ตรงนู้นอีกสองดอกค่ะ เจนเดินผ่านมาเมื่อกี้อีกแล้ว ดีนะไม่เหยียบ ค่อนข้างที่จะมองเห็นยากนะ เพราะว่า สีมันก็เหมือนใบไม้แล้วมันก็แอบอยู่กับ กับหญ้ากับอะไรแบบนี้ นี่ เก็บกันต่อไม่รอแล้วค่ะ คือ เกือบเหยียบ มีแต่อันเกือบเหยียบ ไป วนไปวนมา วนไปวนมาอยู่ที่เดิม นี่ น้องนี่สวย โอ้ย โอ้ยชุ่มชื่นมากดอกนี้นะ ดอกนี้สวยคักทุกคน ดอกนี้สวยคัก เพราะว่า ยังไม่แบบผิวเขายังไม่แห้งแบบ สวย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 ขนาดเลยทุกคน โอ้ยบังดู งามคัก งาม นี่ค่ะผลงานของเจนวันนี้ ได้ น่าจะยี่สิบดอกอยู่มั้งเนี่ย ดอกเล็กดอกใหญ่ด้วย ดอก แห้งดอกไม่แห้ง ดอกที่มันเกือบจะตายแล้วก็มี อันนี้ดอก ดอกนี้ใหญ่สุด หมดที่เจนได้มาวันนี้ ก็มีดอกใหญ่บ้างเล็กบ้าง สวยบ้าง ขี้เหร่บ้าง ก็ช่างมัน มันก็ยังเป็นเห็ดโมเรล กลิ่นมัน เอ่อ ตอนที่เจนตัดเข้ามาแล้วเนาะ เก็บเขาขึ้นมาแล้วนะ กลิ่นเขาโชยเลยนะ กลิ่นเขาโชยมากเลยทุกคน กลิ่น กลิ่นเขาหอมมาก กลิ่นโชยมาก หอม เจนจะบอกว่ามันจะ กลิ่นมันหอมอะ หอมกลิ่นเห็ดอะ ดูสิ โอ้ กี่ดอกไม่รู้น่าจะ นี่เดี๋ยวเจนจะ ผึ่งไว้แบบนี้ ใส่ตะกร้าผึ่งไว้แล้วเจนจะ ไม่ทำอะไรคืนนี้จะผึ่งไว้แบบนี้แล้วพรุ่งนี้เดี๋ยวค่อยมาล้าง สามสิบสองดอกค่ะทั้งหมด ทั้งดอกเล็กดอกใหญ่ สามสิบสองดอก ปีละครั้ง โอ้ย แค่นี้ก็ดีใจแล้วทุกคน นอนหลับแล้ววันนี้ วันนี้ขอตัวลาไปนอนก่อนนะคะ